คือดวงดาวที่ปรากฏความสดใส คือดวง
แต่ถ้าไปนั่งตรงไหนคนยังอ้อมล้อมเงียบปิดไปฟังดูไม่คุยกิฟฟารีนหรอกนินทานินทานินทากัน อ่า มันจะตายตามกิฟฟารีนน่ะ ผมก็นึกถึงเวลาผมทำงานประจำแรงขับผมเยอะ ทำไมอ่ะแรงขับเยอะไงเพราะว่าผมต้องการความสำเร็จอยากให้ผู้บังคับบัญชาเชื่อถือผมนะครับเชื่อในความมั่นใจผม ว่าผมทำได้ นะผมสามารถทำงบประมาณได้ทำนู่นนี่ได้ออกรบได้ อยากให้หัวหน้าผมมาปบบ่าปบไหล่ผมสุดยอดว่ามึงสุดยอดเลยชนะพลนั่น แต่พอในกิฟฟารีนเดี๋ยว เดี๋ยวจบนะจบนะแรงขับไปไหนไปไหน นั่นแหละครับอย่าให้ใครมาฉุดรั้งนะ ตัวเรานะครับอันตรายนะครับกิฟฟารีนคืองาน ของคุณนะครับกิฟฟารีนงานคุณนะครับ นะเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้นะฮะ คุณต้องทำ นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเปรียบเทียบงาน เปรียบเทียบงานเพื่ออยู่รอดครับนี่ฮะงานเพื่ออยู่รอดเก้าอี้ตัวนี้ผมอยากใฝ่ฝันอยากได้อยากทำมากเลยต้องขึ้นตรงนี้ได้แต่เราลืมไปเราลืมไปนะเราลืมว่างานเนี้ยแรงจูงใจที่เราทำเนี่ยมันเป็นอะไรของใคร นะครับเพราะนั้นมีข้อจำกัดมากมายมหาศาล แต่รายได้ให้ตามวุฒิการศึกษาจริงป่ะ นี่คือนี่คือนี่คือผมก็มานั่งทบทวนมานั่งทบทวนว่าใช่เลยใช่เลยนะครับผมทำงานถึงเที่ยงคืนเอาข้าวกล่องมาให้กล่องหนึ่ง เห็นไหมครับเนี่ยให้กล่องหนึ่งโอ้โหสุดยอดชนพลทำงานดีมาก ข้าวกล่องหนึ่งทำจนเสร็จตีสอง โอ้โหเห็นไหม นะเนี่ยครับเรายังเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านะครับแล้วขยันขนาดไหนตำแหน่งที่เราได้มาเนี่ยตำแหน่งได้มาโอนให้ลูกเมียได้ไหม ไม่ได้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 ไปหาที่ไหนก็ได้ไม่ได้ครับ ไม่มีเดินนะขาลากบริษัทไหนก็ไม่มีโอเคไหม ไม่มีนะของจริงฮะแล้วก็ไม่ยุติธรรมด้วย มันมีเส้นสายเยอะเด็กใครเด็กมันด้วย นะครับนี่คืองานซ้ายมือแล้วก็ไม่มีความมั่นคงด้านการเงินด้วย จริงอันนี้เห็นจะๆเลยนะครับแล้วก็รายได้เป็นขั้นบันไดทำให้เราจะซื้ออะไรจะ ซื้อรถลามาเช้านะเพราะมันเป็นน้ำซึมบ่อบ่อทรายรายจ่ายมหาศาลเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ช้ามาก โอ้ไหม นี่คือช้ามาก นะครับแล้วก็ป่วยไม่ได้ตายไม่ได้ด้วยเจ็บไม่ได้ด้วย เวลาที่เหลือครับคุณมาทำงานคุณนะฮะ อันนี้งานใครก็ไม่รู้ นะครับมีแรงจูงใจเหลือเฟือเหลือเฟือแต่ตรงนี้เป็นงานคุณครับอายุสิบห้าปีคุณแนะนำได้เลย นะแล้วก็รายได้ไม่จำกัด อยู่ที่ว่าคุณจะสร้างมากน้อยแค่ไหนฮะ นี่คือสุดยอดครับแล้วก็ตำแหน่งทุกตำแหน่งโอนให้กับใครก็ได้ ผมเองโอนให้คุณแม่ครับแม่ผมแปดสิบหกปีปีนี้นะ แปดสิบหกปีผมโอนให้แม่คิดดูแล้วกันอ่ะผมเป็นทหารยศร้อยตรีผมโอนให้แม่ไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นแรงจูงใจไม่เท่ากับ แรงจูงใจ แรงจูงใจทำอะไรนี่มันโอนให้อ่ะโดนให้โอนให้อ่ะโอนให้อ่ะนั่นโอนไม่ได้อ่ะ เห็นไหมครับแต่ถ้าคนมีครอบครัวก็โอนให้กับสามีภรรยาจะให้ใครจริงป่ะมีลูกให้ลูกโอ้ยสุดยอดนะนะครับและมีความยุติธรรมมีความมั่นคงด้านการเงินรายได้เป็น ผู้คูณทำให้คุณสร้างตัวได้ไวที่ผมบอกว่าผมอยากได้รถผมทำกิฟฟารีนแค่แปดเดือน นะครับเป็นทหารมายี่สิบปีได้มอไซค์ ทำกิฟฟารีนแปดเดือนซื้อรถเพราะมันได้ แปดหมื่น ต่อเดือนนะฮะ แปดเดือน แปดหมื่น สิบสองเดือน เก้าหมื่นห้าพัน เด้อสิบอกให้ นี่แหละครับ ผมเลยไปออกรถ ของจริงอะฮะ จนคนบอกหูมันทำไมมันฟุกมันฟุกที่ไหน ไม่ได้นอนเลย ขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแต่ไม่ได้ว่าไม่ได้นอนทั้งคืนไม่ใช่คือหลังเลิกงานปุ๊บไปแล้วไอ้กิฟฟารีนมอเตอร์ไซค์นะพอเริ่มจากมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถกงรถเก๋งหรอกคนที่มีอะไร option เยอะๆมีมือถืออย่างหรูหรามี iPod iPad มีรถหรูหราทำไม่ได้มันพูดไม่ถึก พูดไม่ได้พูดไม่ออกแต่คนไม่มีอะไรทำไมมันโตวันมันบ้าละหำงา มันบ้าละหำหาเครือข่ายเลยโตไวแล้วคุณดูนะ เพราะฉะนั้นการสร้างตัวได้ไวมาจากคุณสร้างเครือข่ายเนี่ยดำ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 เนี่ยคือการแนะนำคน จากวันเป็นเดือนเป็นปีปีแล้วปีเล่าหลายสิบปีคุณมีคนองค์กรเป็นแสนเป็นล้านเขาซื้อสินค้าคนละชิ้น เห็นไหมครับเขาเป็นล้านชิ้นจนที่ไหนอะโอเคไหม ไม่จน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 แล้ว นี่ไงแต่ฝั่งนี้ล่ะ แรงจูงใจไม่เท่ากับแรงจูงใจเด้อ พลังงานที่มากพอที่จะทำงาน ในกิฟฟารีนครับ ให้เยอะครับ เพราะนั้นผมไม่อยากให้ มันเสียเปล่าครับผมไม่อยากให้ ใครมาฉุดรั้ง หรือตัวเราฉุดรั้งว่าเดี๋ยวก่อนมันไม่พร้อมพร้อมแล้วค่อยทำ ไม่มีใครพร้อมหรอกครับ ไม่มีใครใครพร้อม นะครับทำไปในระหว่างไม่พร้อมแล้วคุณจะสำเร็จถ้าคุณพร้อมคุณจะขี้เกียจ จริงป่ะ นะถ้าพร้อมทุกอย่างพร้อมมันขี้เกียจอะนะครับแต่ไม่พร้อมอะ คุณทำไปเถอะแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งมีความสุขครับผมทำกิฟฟารีน ผมมีความสุขครับ ผมไม่ได้มามานั่ง เครียดเหมือนงานประจำเลยนะฮะเพราะทำไมผมมีความสุขผมจะกินผมจะซื้อนู่นผมจะซื้อนี่ผมจะทำอะไร นะครับผมได้ครับ แต่ ตรงนี้แหละครับเครียดมากครับ แม่ฟันเนี่ยแปดคนแปดสิบไม่มีฟันแล้วเนาะ เราจะซื้อฟันเนี่ยชุดหนึ่งสองหมื่นบาทซื้อไม่ได้ สองหมื่นบาทเพราะเอกชนนะฮะสองหมื่นบาท ซื้อไม่ได้ แต่ถามว่าคุณพ่อคุณแม่เขาต้องการที่จะขอเงินลูกไหม ไม่ขอหรอกเวลาเคี้ยวข้าวในเลือดจะไหล นะครับน้ำตาจะกระเด็นไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรยังแข็งแรงแม่แข็งแรงว้าวไม่อยากลูกลำบาก เห็นไหมครับแต่ลูกลูกเคยคิดบ้างไหมลองเอาดึงฟันออกมาก่อนแล้วก็ลองหยับหยับหยับดูที่เจ็บไหม ถ้าลูกนึกภาพแบบนี้ให้ได้เนี่ย มันจะมีแรงจูงใจ ว่าเขาเจ็บแต่เขาทน เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบสนองไม่ได้ผมมาทำเนี่ยผมทำผมเปลี่ยนให้แม่นะครับปีละสองหมื่น สองหมื่นฟันอะคู่อะเพราะเขากินหมากมันย่นไว เห็นไหมครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่จนหมอ บอกว่าตั้งแต่เปิดคลินิกมาเพิ่งเห็นคนเนี้ยมาเปลี่ยน ฟันทุกปีว่ะโอ้ สุดยอดเลยบอกไม่เคยมีมีแต่เขาไปแล้วไปเลยหายไปเลย นะครับพอให้ท่านดีขึ้นครับ เมื่อท่านดีท่านอยู่ดีกินดีเรามีความสุขไหมฮะ มีความสุขครับนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆเราอยากให้แต่ถ้าเราทำตรงนี้มันตอบสนองไม่ได้เพราะเรากู้ไปแล้วหนึ่งครั้งหลายปีมันส่งไม่หมดอ่ะ พอไม่หมดเอาเงินที่ไหนอ่ะ ไม่มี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 ผมดูจากเพื่อนผมที่เขากู้กันนะผมไม่เคยกู้นะงานเนี้ยแต่ผมดูจากเพื่อนผมครับ ลำบากมากฮะกู้ไปหนึ่งปีนะฮะอีกสองปีสามปีมากู้ใหม่ยังกู้แทบไม่ได้เลยแล้วในระหว่างตรงเนี้ยที่ส่งไปเนี่ยไม่มีตังค์ ลำบากมากน่าสงสารครับกลับมาฝั่งนี้สิครับ กิฟฟารีนนะครับมาหาท่านอยู่แล้วอย่าถีบไปที่อื่นก่อนพร้อมแล้วอยากว่าค่อยมาทำ ต้องทำในระหว่างที่ไม่พร้อมนะครับ ดีมากๆเลยแล้วอยู่กับคุณชั่วฟ้าดินสลายอะไม่เอาเหรอ เอาไหมครับ เอา ผมก็เอานะครับเพราะมันงานนี้มันเป็นงานที่ใช้ความสามารถของเรา แต่เราต้องเรียนรู้ทุกที่ ไปจุดพลัง พลังเราหมดเหมือนกับแบตเนี่ยที่เราใช้เนี่ยอันนี้ก็ยังหมดเหมือนกันแบตใช้ทุกวันหมดก็ไปชาร์จเราทำงานทุกวันมีคนด่าคนว่าคนนินทา แล้วพอคนนินทาที่ใจเราหายว่าไปทีไง มันโดนดูดไง มันโดนดูดเพราะเราเนี่ยโอ้โหใจมันล่อแร่ล่อแร่แต่คุณมาชาร์จเต็มไหม เต็มออกไปอีกนี่คือที่ชาร์จมันมีในกิฟฟารีนที่นี่ทุกวันอังคารเจ็ดวันครั้งที่ประชุมก็มีชาร์จได้ทุกวันชาร์จได้สองวันสามวันครั้งเนี่ย คุณไปทำงานแล้วคุณกลับมาชาร์จคุณไปทำงานแล้วคุณกลับมาชาร์จดีจะตายไหมอ่ะแต่ถ้าว่าเราไปทำงานแล้วนะคนใหม่ๆก็ไม่ทราบก็ไม่รู้ไม่เห็นไปทำงานแล้วกลับมามีคนนินทาคนว่ามากรู้แต่งตัวเนี่ยสงสัยไปโรงแรมว่า แล้วไปสามีกำลังมาจากงานประจำด้วยนี่นี่นี่เมียมึงไปโรงแรม แล้วก็สามีแล้วภรรยาก็ไม่รู้ใช่ไหมเขามาจากทำคลิปลินแต่สามีไม่รู้ เดี๋ยวมึงเจอกับกูว่า พอเมียกลับไปบ้านไม่ร้องลำทำเพลงตบซ้ายตบขวาเตะหน้าเตะหลัง วันหน้าอย่าให้กูรู้ว่าไป โรงแรมว่า เพราะเขาประชุมที่โรงแรม เขาขาดสติ แต่อย่าไปโทษเขานะ เพราะเขาไม่รู้เรื่องให้เขาเตะสักพักก่อน โอ้ไหม อ่า นะครับ ให้เขาเตะก็ไม่เป็นไรบอกโหพี่นี่สุดยอดพี่เก่งพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้หนูเลือกพี่เป็นคนแรก หนูเนี่ยจำปั๊มปั๊มเผลอๆเนี่ยจะมาอธิบายพี่นี่มันดีมากๆเลยมันลืมแต่ขอให้พี่ไปกับหนูสักครั้งไปฟัง สักครั้งเดียวแค่นั้นแหละ นะครับ เสร็จแล้วเขามาฟังมันดีเขาก็ไม่ไม่เตะแล้ว เขาไม่เตะแล้วเขาส่งเสริม เพราะไงเขาเลยรู้ว่านี่คืองานของเขาไง และที่เขาไปเข้ากะออกกะตีลังกากะงานคนอื่นเขาไงจริงป่ะ นี่คือสิ่งที่เขาไม่รู้เพราะนั้นก็เตะหนึ่งครั้งจงยิ้มไปเหอะ ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่รู้เราเลือกเขาแล้วนี่จริงป่ะ อ่าทนสักนิดหนึ่งทนสักนิดหนึ่งนะแล้วจะได้ดีเองนะครับแล้วกิฟฟารีนมันแซงกันได้ไม่ใช่ลูกโซ่ คนหลายหลายคนบอกมาแนะนำกิฟฟารีนปุ๊บเฮ้ยไอ้ลูกโซ่ไอ้ลูกโซ่ไอ้สิบแปดมงกุฎออกจากบ้าน <laughs> ว้า มันสิบแปดมงกุฎที่ไหน ยังได้ไม่ได้ฟังเลยแค่ได้ยินว่ากิฟฟารีน หาว่าลูกโซ่หาว่าสิบแปดมงกุฎเอาเบิงสิครับนี่ กอไก่ก็มาแนะนำขอไข่เนี่ยแต่กอไก่ก็ทำงานแค่สองคนเนี่ยทำงานแค่เนี้ยเขาพอแล้วเขาบอกเขาเขาพอเพียง แต่ขอไข่ไม่พอเพียงนี่ ขอไข่เขาสร้างคนขึ้นมาสามคน ตำแหน่งก็เลื่อนเป็น Mercury ครับไม่ใช่เมอรี่คิงนะ Mercury แซงกอไก่แล้วโอเคไหม แซงแล้วนี่หมื่นถึงสองหมื่นนี่ไงนี่ไงนี่ไง แต่คอควายเนี่ยขยันมากกว่า มีแรงบันดาลใจมากกว่าแรงจูงใจมากกว่าเขาทำพาราไดซ์สี่สายทางไรสี่สายก็เป็น exclusive เดือนละแสนแซงไหม นี่ครับบางครั้งเวลาเราไปแนะนำมีคนว่าอย่างนี้เยอะครับ เขาว่าจงยิ้มนะอย่าด่าเขานะ ยิ้มไปก่อนครับผมไปเจอเยอะครับ แล้วก็บอกนะกูด่ามึงยังยิ้มอีกว่ะ เห็นไหมครับมึงมีหัวใจไหมเนี่ยมีครับ เห็นไหมครับเพราะนั้นเราจงสู้ฮะเขาด่านี่คือเขาไม่รู้เขาแพ้ใจตัวเขานะ เมื่อเขาแพ้ใจตัวเขาเขาชนะใจคนอื่นได้ไงเขาจะมาทำงานแบบเราไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้เขาแพ้ใจตัวเองเห็นปั๊บด่าปุ๊บเนี่ยคนแพ้ใจตัวเองนะ คนที่ชนะใจตัวเองต้องนิ่ง ฟัง เขาพูดยังไงเขาว่ายังไง เราจะเอายังไงเราจะคุยไงนี่คือคนชนะใจตนเอง แต่เราคนที่แพ้ใจตนเองนี่ปั๊บปุ๊บด่าทันทีใส่ทันทีว่าทันทียังไม่ได้ฟังอะไรเลยนะครับเพราะนั้นคุณจงมึนตาใสเอาไว้ได้ และคุณจงชนะเขาแน่นอนครับ ของจริงครับเพราะนั้นกิฟฟารีนมันแซงกันได้ กินข้าวกินปลาเสร็จบอกแฟนเนี่ยเอาแผ่นเนี้ยไปเบิ่งให้เขาดูไปเบิ่งนะ นะเบิ่งว่า ถามก็อันดับแรกว่าใครได้มากกว่าเขาจะบอกว่าคอควายได้มากกว่าเอ้าแล้วเราก็ย้อนถามว่าแล้วคอควายลุงมันมาขอไข่เขาแนะนำ ใช่เขาจะบอกนะใช่ แล้วขอไข่ล่ะกอไข่แนะนำใช่เอาแล้วทำไมคอควายได้มากกว่าก็เขาบอกว่าถ้าสามีบอกว่าเขาทำมากกว่าแสดงว่าเขาเข้าใจโอ้ไหม เออตอนวันนี้เขาไม่เข้าใจ แล้วเขาด่าเขาว่าเขาด่าเขาว่าลูกโซ่มีแม่ทีมมารับไปเนี่ยถ้ามาถ้าไม่ทำยอดให้แม่ทีมเขาจะมารับทำไมว้าเห็นไหม ที่มารับเนี่ยทำยอดให้แม่ทีมเนี่ยคุณทำตอนนี้กิ๊ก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 ไปนี่เนี่ยเขาได้ทำนี้ว่าดูที่คิดขนาดนั้นเลย แล้วที่ไปอยู่ทำงาน แรงจูงใจอะไรอ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ มีรถมารับไหม นั่งรถไปเองนะสูตรตัดเองนะ กินข้าวเองนะและได้นิดเดียว ทำไมทำไมเราคิดเชิงบวกไม่เป็นน่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือเราจะต้องทำสิ่งนี้เราจะต้องเปลี่ยน แต่ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆคุย นะครับทุกคนนะฮะ อยู่คนเองอยู่ตัวเองก็ทะเลาะกับตัวเอง มีคู่ทะเลาะกันทั้งสองคน นะครับเพราะนั้นเป็นสิ่งปกติ ทำไมทะเลาะทำไมทะเลาะเลยนี่แสดงว่าผิดปกติโอเคไหมอ่าพอตบก็ตบทิ้งแล้วก็มองยิ้มทิ้งก็ตบทิ้งก็มองยิ้มทิ้งแล้วว่าพี่ตบอะไร นะแล้วก็จะรู้เองแหละนะไม่เป็นไรนะใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราทำในกิฟฟารีน สำเร็จเขายอมครับผมยกตัวอย่างแม่ผมครับ ผมสมัครกิฟฟารีนแม่ผมแม่สมัครนะ มากับพี่ชายมากับพี่เขยสามคนมาจากบ้านเลย มาบอกว่ากูได้ข่าวว่ามึงทำกิฟฟารีน นี่คือแม่บอก แม่ถามผม ผมบอกว่าใช่ กูไม่ให้ทำ กูจะให้มึงทำมึงเป็นทหารอย่างเดียว นั่นคือแม่ เห็นไหมครับ ตกเย็นมาผมก็ไหว้แม่เสร็จผมก็เปลี่ยนชุดแบบเนี้ยไปกิฟฟารีนมอเตอร์ไซค์นะกลับไป กลับมาห้าทุ่มพี่ชายหลับแล้วพี่เขยหลับแล้วแม่นั่งที่บันไดตาพริบพริบพริบ แม่ถามว่ามึงไปไหนมาลูกบอกไปทำกิฟฟารีนมาครับ ก็กูบอกแล้วไงแม่ทำแม่ทำ เป็นทหารพอแล้ว เป็นทหารผมก็เป็นครับพอเช้ามา เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นทหารไปไหว้แม่ไป นะครับปฏิบัติงานทหาร เย็นกลับมอไซค์มาเหมือนเดิม เปลี่ยนเสื้อผ้าไหว้นะก็ไปกิฟฟารีนอยู่แบบนี้สิบห้าวันแม่นั่งบันไดอยู่สิบห้าวัน จนน้องแกบอกว่าเออเขามึงยังเป็นทหารเนาะอันนั้นกูกลับนะ นะ แม่กลับครับเห็นไหมครับ สุดยอดมากฮะคนหกสิบกว่า นะตอนนั้นหกสิบกว่าเจ็ดสิบจะเจ็ดสิบแล้วไม่ให้ผมทำกิฟฟารีนค้านครับเห็นไหมครับ